เหรียญหนึ่งบาทครุฑราคาหลักพันเป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับก็ทักทาย เอฟ ซี ทั้งทาง ช่อง YouTube SaranromCoinChannel แล้วก็ทั้งทางเพจ SaranromCoinFc นะครับคลิปนี้มาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับมีสอบถามกันมาเยอะมากมีบางท่านก็มีคนละเหรียญสองเหรียญนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันนะครับช่วงนี้นะครับผมบันทึกคลิปประมาณต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขออ้างอิงข้อมูลช่วงณเวลานี้แล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑสภาพปกติทั่วไปแบบนี้นะครับสภาพผ่านการใช้งานราคาซื้อขายกันจริงๆอ่ะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับบางร้านรับซื้อก็จะซื้อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เช่นเช่นร้านผมเพจผมนะครับผมก็ซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับราคาซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายก็ น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับราคาคร่าวๆอ่ะขออภัยครับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทแล้วแต่สภาพนะครับอันนี้คือราคาที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันในกลุ่มนะครับต้องแยกให้ออกนะครับว่าราคาที่รับซื้อกับราคาที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันในกลุ่มซื้อขายอ่ะคนละราคากันนะครับอันนี้คือเดี๋ยวแจ้งราคาที่ผมรับซื้อแล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสนเหรียญหนึ่งบาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานแบบปกติ เหรียญละไม่เกินยี่สิบห้าบาทนะครับเน้นจำนวนเยอะๆนะครับบางท่านมีเหรียญสองเหรียญส่งมาขายก็คือยังไม่คุ้มนะครับก็แนะนำให้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับคือแนะนำคร่าวๆนะครับใคร จะขายก็ซื้อใครคิดว่าซื้อถูกไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือมาทำคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบที่ผมบอกว่าเหรียญละหลักพันเล่นกันหลักพันนะครับราคาก็อยู่ที่ความพอใจอยู่ที่การอยู่ที่สภาพด้วยนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑเหรียญนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับว่าใครพอรู้บ้างว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปครุฑแบบนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับด้านหน้าก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเนี่ยดูง่ายๆแบบนี้นะครับใครดูออกบ้างครับว่าแพงยังไงนะครับนี่ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้เห็นไหมครับ รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับหลายๆท่านดูออกแล้วนะครับว่าทำไมเหรียญนี้ถึงแพงนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เล่นกันหลักพันนะครับลองสังเกตดูนะครับ อ่าอันนี้คือเหรียญที่เล่นกันหลักพันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญปกติแล้วกันนะครับที่ที่ผมบอกว่าเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับก็เป็นด้านหลังก็เป็นครุฑเหมือนกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดแตกต่างนะครับคือเหรียญ เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับถ้าเราหมุนเหรียญก็คือจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ นะครับ นี่นะครับถ้าใครสังเกตก็พอจะรู้นะครับเมื่อกี้อันนี้คือเหรียญปกตินะครับเป็นพระเศียรกลับหัวทิ่มหัวลงกลับแบบนี้นะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับเมื่อกี้คือเหรียญนี้นะครับผมหมุนให้ดูนะครับผมอธิบายแล้วผมก็หมุนให้ดูเห็นไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบพระเศียรตรงนะครับก็เล่นกันหลักพันนะครับก็ไม่ไม่ไม่งงนะครับลองดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ผมก็พยายาม อธิบายค่อนข้างจะละเอียดนะครับนี่นะครับก็เหรียญหนึ่งบาทครุฑ ราคาแพงเล่นกันหลักพันนะครับก็จะต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้เท่านั้นนะครับอันนี้แบบปกติทั่วไปนะครับเหรียญละที่ผมรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเป็นแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรกลับแล้วก็แบบที่มีราคานักสะสมต้องการนะครับจะต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับก็โอเคนะครับชัดเจนนะครับ